E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมนะคะ เราเริ่มต้นกับอันดับที่สามนะคะสักวันฉันจะหายดีแล้วทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้พี่กวง
เออ คุณจะเป็นดีเจในยุคแบบยุคเสียงสวยอะครับ
อ่าไม่ได้ค่ะทำไม่รอด
<chuckles>
<laughs> อ่าเสียงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
<chuckles>
นะคะอันดับที่สามนะคะสำหรับสักวันฉันจะหายดีงานของน้องอิงค่ะแล้วต่อกันที่ยินดีนะคะจากมาตาลดาเนาะตอนนั้นน้องซาร่าเป็นคนร้องเพลงเพลงนี้เอาไว้นะคะก็เป็นช่วงหนึ่งที่ละครเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดแบบว่าการขยับตัวถึงการมองโลกในแง่ที่แบบตามความเป็นจริงขึ้นใช่ไหมไม่ใช่มองโลกแง่ดีนะมองโลกตามความเป็นจริงอ่ะแล้วก็พร้อมที่จะมีแบบว่าเออพลังบางอย่างที่เราจะเชื่อว่าเราจะผ่านสิ่งนั้นไปได้ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ ถูกครับ อืม ใช่ ๆ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็อยู่กับการตีความกับประสบการณ์ของคนแต่ละคนที่ดูแล้วสื่อสารอะไรออกมาได้ด้วยนะคะแล้วต่อกันที่ไปล้อเล่นไกลๆนะคะแล้วปิดท้ายกันที่ Super Secret นะคะสำหรับสีพลึกนะถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ฟังชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันไว้ว่าถ้าเราไม่ให้คุณเปิด Google เนี่ยเราถามคำว่าวัณโรคในฐานะที่วันนี้เป็นวันวัณโรคเนี่ย
อือฮึ
เราจะรู้จักมันไหมตัดมาที่อ้อมถามว่ารู้จักวัณโรคจากอะไรแน่นอนพี่ขวงรู้จักจากการเรียนหนังสือเป็นคนขยันนะตัดมาทางนี้คือดูละคร
อือฮึ อือฮึ
คือในละครมันจะมีบางทีละครที่มันดูเป็นยุคเก่าหน่อยก็จะมีไอ
อืออา
แล้วเปิดมา
ผ้าเช็ดหน้าปิด หรือเอามือปิด
หรือเอามือปิดแล้วก็จะมีเลือดเฮ้ยแล้วก็จะเก็บไม่ให้ใครเห็น
อา อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ให้ใครเห็นเพราะกลัวคนรู้ว่าเราเป็นโรคที่ในช่วงเวลาหนึ่งมันเป็นโรคที่โรคติดต่อ
ติดต่อ อืม
หรือโรคที่นำพามาซึ่งความกังวลของคนรอบข้างคนยุคนี้อาจจะบอกว่าวัณโรคคืออะไรไม่รู้จัก คือแต่ถ้าพูดว่า ที บี บางคนอาจจะรู้จักบางคนก็บอกไม่รู้จักเลยนะคะคือถ้าเป็นพวกอ้อมจะรู้สึกว่ามันเคยได้ยินแล้วเราก็จะจำได้ว่ามันหายไปแล้วหรือมันลดลงไปแล้วซึ่งน่าสนใจมันมีข้อความมานะหลากหลายแต่อันหนึ่งที่น่าอ่านคือคุณผู้ฟังดันตอบอ้อมมาว่า
ครับ อืม
เคยเป็นวัณโรคเทียมซึ่งคำนี้อ้อมเพิ่งเคยได้ยินเมื่อปีก่อนเองเพราะอ้อมเพิ่งรู้ว่าเพื่อนของเพื่อนอ้อมเป็น
อือฮึ
อ้อมแบบฮะวัณโรคเทียมเป็นไงวะก็คือ มันไม่ใช่ตัวเองที่เป็นวัณโรควัณโรคอะนะใช่ไหมแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งปะ
อือฮึ ใช่ครับ
มันเป็นวัณโรคที่มันมีสองประเภทอะเนาะเขาบอกเป็นแบบไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นนอนโรงพยาบาลไปเดือนครึ่ง
อือฮึ อืม
ช่วงนั้นทำงานหนักแบบนอนตีหนึ่งนอนค้างที่ออฟฟิศทำงานเสร็จไปเที่ยวที่โคราชแล้วไปรับเชื้อแบคทีเรียมาคุณหมอก็เลยบอกว่าอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียจากละแวกแถวๆนั้นนะนะแล้วเป็นจังหวะที่ภูมิคุ้มกันตกก็เลยเป็นหนักมีน้ำท่วมปอดด้วยตอนเป็นหนักและเป็นไข้หายใจไม่เต็มปอดต้องให้ยาต่อเนื่องถึงหกเดือนจึงจะหายดีแต่ตอนนี้ปกติแล้วต้องคอยไปเช็คทุกๆหกเดือนแต่ว่าปอดข้างหนึ่งมีพังผืดเกาะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเข้าใจเวลาพี่อ้อมบอกว่าแค่หายใจเองได้เต็มปอดก็ถือว่าโชคดี อันนี้คือประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ตรงอะเนาะเราก็เลยไม่ต้องอ่านของคนอื่นแล้วอะคือถามว่าในในฐานะที่วันนี้มันเป็นวันวัณโรคเกี่ยวกับวัณโรคอะนะคะ
ครับ
ก็ต้องกลับไปทำความรู้จักกับเขาว่ามันคืออะไรคุณผู้ฟังมันมันไม่ใช่ไม่ควรรู้จักเพราะเชื่อไหมคะว่าวัณโรคทำให้คนเสียชีวิตคนไทยนะ
อืม
วันละสามสิบห้าคนใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
สามสิบห้าคนต่อวันน่ะ
อืม เนี่ย
ก็ชั่วโมงชั่วโมงละคนกว่าๆ
ใช่
คุณผู้ฟังมันตอบไม่ได้นะแล้วทางสาธารณสุขเขาก็บอกเลยว่าเขามีแผนจะลดป่วยนะคะเพราะไอ พี เอ็ม สองจุดห้า เองก็มีส่วนกระตุ้นเห็นไหม
ใช่
ที่เราคุยว่า พี เอ็ม สองจุดห้า สุดท้ายมันถ้าตัวมันเองมันทำอะไรเราแต่มันกระตุ้นทั้งไม่รู้กี่โรคเดี๋ยวมะเร็งเดี๋ยวนี่มาวัณโรคอีกแล้วคือเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าอัตราการตายเนี่ยนะ
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันลดลงนะ
ลดลง
แล้วลดผู้ป่วยรายใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าปีไหนปีเจ็ดแปดแปลว่ากว่าจะลดได้อะ
อืม
มองไปถึงอีกสิบปีนะคะเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเราควบคุมได้ดีแต่ยังไม่ดีมากผู้ป่วยรายใหม่ตกปีละนะคุณผู้ฟังแสนหนึ่งสาม
เยอะนะ
และเสียชีวิตเท่าไหร่รู้ไหมเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
หมื่นสาม
เยอะนะครับ
นี่ถือว่าเยอะนะคะคุณผู้ฟังเราไม่ได้ขู่กันแต่เราต้องทำความรู้จักในสิ่งที่เฮ้ยมันแทรกตัวอยู่ในอนูของเราอ่ะคุณผู้ฟังเราไม่รู้เลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นโรคเรื้อรังระบบทางเดินหายใจเป็นได้ทุกเพศทุกวัยทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อทุกอวัยวะนะก็คือแล้วแต่ตำแหน่งที่เกิดว่าจะเป็นวัณโรคปอดหรือนอกปอดอ่ะสาเหตุรับเชื้อเสมหะของคนที่เป็นโรค
อืม อืม
เชื้อที่จะทำให้เกิดโรคคือเชื้อแบคทีเรียจะชื่ออะไรช่างหัวมันเถอะคุณผู้ฟังแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะมันเล็กมาก
อืมใช่ อืม
ติดต่อทางไหนหายใจเอาเชื้อวัณโรคที่แพร่กระจายจากการไอจามจากผู้ป่วยที่เป็นวัณโรค
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการใส่แมสยังใช้ได้อยู่นะ
ถูกต้องครับ
ใส่แมสโดยคนที่เป็นนั่นแหละ
อืม ใช่ครับ
คุณยังใช้ชีวิตได้แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเราจะไม่เอาสิ่งนี้ไปให้คนอื่นนี่ก็คือการดูแลและเป็นเมตตาระหว่างกันถูกไหม
ถูก อืม
เพราะสาเหตุจากอะไรเชื้อเสมหะเนี่ยมันก็มีเชื้อโรคไงมันก็แพร่ไปทางนั้น
อืม อืม
และอาการที่สงสัยว่าเป็นวัณโรคอะไรคุณผู้ฟังมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเวลาเราเห็นคนไอเรื้อรังมาสองสัปดาห์ติดกันและถ้าเขามีเลือดปน
อืม อืม
ไอแห้งหรือไอมีเสมหะไข้ต่ำๆตอนบ่ายถึงค่ำอ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลดเจ็บหน้าอกเหนื่อยหอบมีเหงื่อออกมากผิดปกติตอนกลางคืนต่อมน้ำเหลืองโตใดๆข้อนี้มันเป็นอาการที่มีความน่าสงสัยเพราะฉะนั้นก็พบแพทย์นะคะเพราะจะรู้ได้อย่างไรแพทย์ก็เอาเสมหะไปตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนี่แหละพี่กวงเป็นเหรอ
ถูกต้อง ผมเคยเป็นไอนาน ๆ คุณจำได้ไหม
ใช่
คุณหมอก็เลยจับ ขวา เอาคว้านแล้วก็เอกซเรย์ปอด
อืมเพราะว่ามันกังวล
ไม่เป็น มีความสงสัยอืม
มันมีโอกาสคุณผู้ฟังค่ะก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะการไม่เป็นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามีแนวโน้มที่จะเป็นอะไรเขามีโรคเขาเรียกว่ามันมีวันนี้ไว้
อืม อืม
เพื่อขึ้นมาเตือนรักษาก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ป้องกันก็ป้องกันไปก่อนเพราะฉะนั้นใดๆเฝ้าสังเกตตัวเองและคนรอบข้างและจากประสบการณ์ของคุณผู้ฟังของเราการพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็นงานคือสิ่งที่เราอาจจะรักหรือไม่รักแต่มันช่วยให้เรามีค่าครองชีพมีเงินที่จะเยียวยาการใช้ชีวิตอันนั้นดำรงชีวิตดีแต่ในขณะเดียวกันแบ่งตัวเองให้ได้พักผ่อนให้ได้นอนหลับด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเงินของเราจะกลายมาเป็นค่ารักษาโรคทั้งหมดค่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์มีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ ห้า ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
พรุ่งนี้เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟังเพราะพรุ่งนี้คือวันอังคารสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเจอกันนะคะกับ How to See Ghost นะคะพรุ่งนี้มาคลุมโปงไปด้วยกันพร้อมๆกับทีมดีเจของเราและพร้อมกันกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง X